สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไปมศวกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวไปได้เลย Let's go let's go
ตอนนี้ครับเราก็ถึง BTS เอกมัยแล้วครับผม
เอกมัยครับเอกมัย กำลังไปเดี๋ยวผมเราจะนั่ง BTS จากเอกมัยไปอโศกแล้วก็น่าจะอโศกไป โอเคการต่อครับ
เจอกันครับ ตอนนี้เรากำลังรอ BTS นะครับ
อันนี้ดูครับได้มาแล้วเราก็เข้ามาข้างในเราสามารถดูวิวข้างหน้าได้แล้วถ้าใครเคยเล่นหรือเล่นเกม Cyberpunk เราจะเจอตึกตรงนั้นนะมศว
Wow.
เนาะ
นี่เรากำลังไปคณะศึกษาศาสตร์นะครับผม
ตอนนี้อยู่คณะศึกษาศาสตร์ไหมผม
ก็เลยครับ ใช่
ดูว่า
ดู โคตรสูงเลยนะครับผมแล้วก็มี สนามกีฬา ด้วย ใช่
ไป
แล้วเราเข้าไปดูกัน
เราจะมา
ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในคณะศึกษาศาสตร์แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ลงทะเบียนศึกษาศาสตร์มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรากำลังขึ้นไปดูว่ามีเป็นยังไงบ้าง
ขาไปมาดูกันเลย
Wow.
เต้นมาครับที่นี่ใหญ่มาก ครับ ตอนนี้เราก็อยู่คณะสถาปัตย์นี่นะผม โอ้สวยเลย
เบอร์3จุดก็คือจุดที่1จุดที่2จุดที่3
ใช่
yeah
ตอนนี้ครับเราก็อยู่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีเอกเทคโนโลยีนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการเขียนโค้ดการถ่ายรูปแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆครับผม ตอนนี้เรากำลังจะออกจากตึกคณะศึกษาศาสตร์แล้วนะครับผม แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปคณะมนุษยศาสตร์นะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่นู่นครับผม ตอนนี้เราอยู่คณะ
ไอ้นี่ดี มนุษยศาสตร์
มนุษยศาสตร์แล้วนะครับผม
ได้บัตรมาด้วย
นี่ มาแล้ว
ถึงแล้วครับเราไปดูกัน
เราไปดูกันว่าเป็นยังไงครับผม
Business กับ Hospitality ปีหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนรวมไปก่อน เราจะเรียนแบบพื้นฐาน intro ทั้งหมด ก็เรียนมีวิชาธุรกิจก็เรียนพื้นฐานธุรกิจ แล้วก็เรียน
เรียนพื้นฐานทั้งธุรกิจทั้งบริการ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เรียนวัฒนธรรมอะไรพวกนี้ครับ
วันนี้เราก็ไปศึกษาจากพวกพี่ๆมาแล้วก็ตอบคำถามมาได้กระเป๋าด้วยครับพี่ สุดยอดมากเป็นไงบ้างที่นี่รู้สึกยังไงบ้างครับคุณน้ำ
รู้สึกว่าพวกวิวดีอะผมว่าผมชอบพวกเมืองแบบพวกนี้ดีชอบดูพวก cyberpunk ดีอันนี้อันนี้ผม
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในเอกภาษาอังกฤษแล้วนะครับผม
ตอนนี้เราก็มา MK เรียบร้อยแล้วนะ
กิน
มาหากินแล้วก็มาเที่ยวด้วยครับผมนี่ครับ
สุดยอดมากครับ
ทักทายกล้องนะทักทายกล้องหน่อย เย้ อืม เอาหัว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดองกิแล้วครับผม เป็น ร้านขายขนมนะครับ
ลองกี้ลองกี้
ใช่ ว่า ขนมหลายๆอย่างครับผม
ซับ
นี่อันนี้เยอะมากครับมีโคตรเยอะ ตอนนี้เราก็ถึงเซ็นทรัลปาร์คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ วิวโคตรสวย เลยเราขึ้นลิฟต์ขึ้นมาชั้น 6 แล้วนะครับผมจะพามาดูวิวที่สวยงามที่สุดถึงแม้ว่าฝนจะตก
แต่เราผ่อน
ตอนนี้มีน้องกำลังเล่นน้ำอยู่